อี พี หนึ่งที่ออกมารู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ก็อย่างที่บอกมันเป็นละครที่เรามีความตั้งใจอยากให้ทุกคนดูแล้วสบายใจสดชื่น แล้วก็มีความสุข แล้วก็ปรากฏผลลัพธ์ออกมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไปในทางนั้นหมดเลย ก็อาจจะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาอาจจะยังแบบเออไม่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เรานำเสนออะไร อาจจะมีคำถามหรือแบบทักติติงบ้างอะไรเงี้ยตรงนั้นเราก็รับไว้ดูอะไรเงี้ยว่าโอเคจะได้แบบไปต่อยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ happy ค่ะโดยภาพรวม
ค่ะพี่แอลล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับกระแส อี พี หนึ่งที่ออกมา
ก็ก็ก็เป็นไปอย่างที่ที่ที่แอนบอกตอนตั้งตั้งแต่ที่เราเริ่มโปรเจกต์นี้กันอยู่แล้วอะค่ะแอนก็อยากได้เรื่องอะไรที่น่ารักอมยิ้มเบาๆ แล้วก็ให้มันดูแล้วเพลินเวลาที่ดูอะไรอย่างเงี้ย
มีใครถามไหมคะ
มีใครถามงั้นขอถาม
ขอถามเลย
เรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะยาย่ากับต่อรู้สึกไงบ้างกับกระแส อี พี แรก
ดีใจค่ะ ก็อย่างที่พี่แอลกับพี่แอนบอกเลยค่ะ ก็ดีใจที่ feedback ออกมาดี แล้วก็จริงๆก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแบบแค่น้ำจิ้มค่ะ มันจะค่อนข้างแบบมันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆค่ะ
หลายคนชื่นชอบเคมีย่ากับต่อมาก
คุณพระ
Oh my god
Oh my god
ก็จริงๆแล้วพอใจนะครับ เรียกว่ามันเกินกว่าที่ผมคาดไว้อีก จริงๆไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอยากขอบคุณแค่ partner นะ ผมว่าหลังบ้านอะ
อืม
ทำหนักแน่นอน กว่าเราจะออกมาแล้วมันดีกว่าที่คาดไว้ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะแบบวางใจนะ เพราะว่าสุดท้ายผมให้ความสำคัญทุก อี พี มันไม่ใช่แปลว่าอ๋อเปิดดีปั๊บจบอะไรอย่างนั้นมันมันคงไม่ไม่ใช่เวนั้น แต่ว่าเราก็จะลุยไปกับคนดู เพราะว่านักแสดงก็ไม่มีใครได้ดูก่อน แล้วก็ดูพร้อมทุกคนเหมือนกัน ก็แต่คิดว่าผมยังเชื่อในเอ่อความตั้งใจของคนทำครับ เวลามันแบบมี passion ที่ไปทางเดียวกัน ผมว่าสิ่งนี้มันทรงพลังเสมอครับ
ถือว่าคุ้มกับการที่ไปตากแดดจนตัวเกรียมอะไรกันมาเลยใช่ไหม
ผมทำอย่างนี้มาอยู่แล้วครับ มันไม่เคยต่างอะไรครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะ
แต่ว่ารอบนี้อาจจะมีคนไหม้เป็นเพื่อน ไม่ได้เป็นแบบไหม้ทั้งไหม้ทั้งตัวใช่ครับ
คู่พี่หลิงกับมีนเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไง อี พี หนึ่งเป็นไงบ้าง
อี พี ที่หนึ่งก็
ไหนพูดถึงตัวเองใน อี พี หนึ่ง
ยังไม่ยังไม่เห็น อี พี ที่หนึ่งจันทรยังไม่ออกมาค่ะ แต่คืนนี้ค่ะ
อืม
คืนนี้นะคะหนึ่งในร้อย อี พี สองหลิงก็จะออกมาแล้วค่ะจันทรซึ่งก็จะ
จันทจะเปิดตัวมาแบบไหน
เปิดตัวมันจะเปิดตัวมาแบบว่าเหมือนสาว
เขามากับรถวินเทจนะ
มากับรถวินเทจ
มารถวินเทจ
รถอะไรนะ
รถสามล้อวินเทจ
อ๋อ
ที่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 สมฐานะตัวละครนิดนึงค่ะ เออแล้วก็เปิดตัวมาแบบมีความเขาเรียกว่า secret นิดนึง เหมือนจุ่มกล่องจุ่ม
อืม
ใช่
จุ่มใน
ดูซิ
Secret
คนคนนี้ secret ไหมนะ
ใช่
อืมเหมือนเหมือนพวกเหมือนเส้นเส้นทางของพวกเราสองคนอ่ะมันจะจุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้มาคู่กันเลยในใน
ใช่
part แรกอะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องราวต่างๆนะที่มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆอืมอยากให้รอดู
เพราะของมีนตอนนี้เปิดตัวมาแบบคลั่งรักทางอนง
ใช่
character หนุ่มเจ้าสำราญเป็นยังไงคะ
ค่อนข้างห่างไกลกับตัวเองพอสมควรครับ จริงๆจริงๆแต่แต่ว่าจะบอกว่าถึงว่าเราจะแบบลื่นลื่นไหลแค่ไหนถึงถึงว่า
ไกลเลย
Smooth เหรอ
ตัวละครเราจะลื่นไหลแค่ไหน แต่ว่าเราก็ยังรักเดียวใจเดียวตลอดครับ
ณตอนนี้
ณตอนนี้ครับครับผมแต่ถ้า
สะดุดรักคนนั้นเขาตอนไหน
ผมพูดพูดได้เลยไหมพูดพูดประมาณหนึ่งแล้วกัน concept concept แล้วกัน เราเรารู้สึกว่าชัดอะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดดีมากที่สุดเสมอ แต่ว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สิ่งที่ดีมากที่สุดอย่างเดียว สิ่งที่มันพอดีสำหรับเราดีที่สุดสำหรับเรามันก็อีกเส้นหนึ่งอืม
เออพูดดีพูดดี
ขอบคุณนะครับ
พี่กิ๊กกับ comeback ค่ะ
สิบสี่
Comeback stage ค่ะ
ก็
บอกเขาไปว่าปฏิเสธแอนกี่รอบ
โอ้โห
เอาละเอาละเอาละ
คุณแอนฆ่ากันเลยดีกว่า
บอกเขาเลยว่าเบื้องหลังในการติดต่อมันยังไง
คือจริงๆว่าแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนแรกที่คุณแอนติดต่อไป ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดนะ เราก็คิดอยู่ว่าเอ้ยอยากร่วมงานกับคุณแอนจังเลยอะเพราะว่าแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยอะไรก็เราอยาก support ด้วยกัน แต่ทีนี้เนี่ยเราดูที่ความเหมาะสมของเราว่าเราเนี่ยเวลาเรารับละครคุณแอนแล้วเนี่ยเราจะเป็นภาระให้กองถ่ายหรือเปล่า เอ๊ะเรื่องเวลามันเป็นยังไงจะพาฉันไปลำบากแค่ไหนเพราะฉันอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือมันคิดหลายประเด็นมากแต่ว่าคุณแอนก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันนะเดี๋ยวเราช่วยกันทุกทางก็พอตอนหลังก็แบบว่าแอนเขาก็แบบคือเขาตื้อมากๆเขาตื้อเก่งมากนี่คือแบบเขาเรียนจบอะไรมาก็ไม่รู้นะเขามีวาทศิลป์ในการพูดมาทำให้เราแบบว่าเหมือนกับอ๋อเหรอเหรอหลงไปเลยอะหลงไปกับเขาอะจริงๆ แล้วเดี๋ยวพอเราพอเราหลงไปสักพักนึงพอเรากลับมาปุ๊บเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าคือนึกออกป่ะ
ป้ายยาเก่งเหรอคะ
ป้ายยาเก่งมาก แล้วก็เขามีวาทศิลป์ในการพูดมากๆ คือทำให้เราเนี่ยหลงไปกับเขาอะหลงคำพูดเขาอะไรเงี้ย ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะทำงานกับเขาด้วย เพราะว่าเราอยาก support เพื่อนตัวเอง แต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์นู่นนั่นเกิดขึ้นบางทีมันก็แบบ เอ๊ะจะไม่พร้อมหรือเปล่า เราจะเป็นภาระให้เพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่วันหนึ่งพอเรารู้สึกว่าโอเค งั้นยอมก็ได้ แอนต้องอย่างนี้นะงั้นนะ แอนก็บอกโอเค งั้นเราก็ดำเนินมาด้วยกันได้ คุณมีอะไรจะพูดไหมคะคุณแอน
เพราะว่าเขามีลูกเขามีลูกสามไงแล้วเขาก็จะแบบลังเลว่าแบบต้องไปส่งลูกคนโตเวลานี้คนเล็กแล้วเหลือเวลาให้แอนละครแค่หกชั่วโมงหรือเงี้ยต่อวันมันจะพอสำหรับเราไหมคือเขาว่าคิดแทนเรา แต่เราบอกไม่ต้องมาคิดแทน เหลือเวลาแค่ไหนบอกแอนเดี๋ยวแอนไปจัดการเองเดี๋ยวจะเหลือสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อวันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดการหลังบ้านเอง จนเนี่ยเขาก็คงแบบปฏิเสธไม่ได้แล้วไง
นี่ไง
เต่าโดยคนนี้คนนี้อยากได้มาก
นี่ไง พี่แอล
ทำไมต้องเป็นพี่กิ๊กครับผม
ก็พอเรื่องพอได้อ่านนะคะเรารู้สึกว่าเออกิ๊กมีความที่โดยโดยเรื่องอ่ะมันบริบทของมันอ่ะเป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของความเห็นต่างของเอ่อ generation ของคนสองสองสองรุ่นนะคะก็อยากได้ได้พี่กิ๊กมา สิ่งหนึ่งก็คือว่าในความเอ่อ หนักของเนื้อหาของของความคิดนะคะ ในยุคนั้นเนี่ยถ้าได้พี่กิ๊กมาถ่ายทอดมันจะทำให้ดูไม่ใช่ว่าเขาต้องเล่นตลกหรืออะไร มันทำให้เรื่องทุกอย่างอ่ะดูเบาและดูเข้าใจง่ายว่าอ๋อคนเขาต่างกันเขามีวิธีคิดต่างกันยังไง แล้วสิ่งที่กิ๊กให้เนี่ยยิ่งตอนช่วงหลังๆที่การ turn วิธีคิดของแม่ การที่คนรุ่นรุ่นหนึ่งคิดคิดคิด คิดเปลี่ยน มันมันทำให้ ตอนที่ที่ทำงานกับกิ๊กอะรู้สึกเลยว่าขอบคุณกิ๊ก มันทำให้รู้สึกว่าเด็กๆพวกนี้เขาได้สิ่งในสิ่งที่บทต้องการว่า เออ ตรงเนี้ยพอเราคิดต่างจากคนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย แล้วพี่กิ๊กถ่ายทอดออกมา มันมีทั้งความความความต่างที่อบอุ่นนะคะแล้วก็มีทั้งความเข้าใจ
ขอบคุณค่ะ
น้ำตาคลอแล้วนะคะพี่กิ๊กไม่ได้เล่นละครมากี่ปีแล้วคะ
สิบสี่ปีค่ะ
เรื่องล่าสุดคือ
ไซโศกค่ะ
พี่แอนพี่แอนท้าทามพี่กิ๊กกี่รอบคะ
สามสามถึงสี่รอบ
พี่แอนบอกห้ารอบตกใจตกตกลงรอบที่ห้า
เออมันหลายรอบมากอ่ะ
เพราะว่าจำไม่จำได้ค่ะพี่แอนระหว่างนั้นนั่งนั่งรถอยู่แล้วก็ขับรถอยู่หลังจากประชุมแล้วแอนบอกว่าพี่กิ๊กไม่เล่นนะพี่แอน
เสียใจมาก
เสียใจแล้วบอกว่าไม่รู้ไปเอามาให้ได้
ดีใจจุง
นี่คือ
ดีใจอ่ะ
ไม่จริงพี่แอนจะต้องเอายังไงพี่กิ๊กถึงแบบว่า say yes เลย
เอายังไงให้ลง
เออ
อ่าก็แค่อย่างที่แอนบอกว่าเอางี้เหลือเวลากี่ชั่วโมงบอกมาเอาแค่เนี้ย
ดูดี โอ้ย
แค่เนี้ยเขาก็เลยไปไม่ออกแล้ว
เออคือเราเราเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะว่าเหมือนเขากักไว้แล้วอะคือฉันให้แกขนาดนี้แล้วเนี่ยแกยังจะไม่มาหรออย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
พี่กิ๊กงงไว้ทำไมต้องห้ารอบ สมมติรอบแรกก็ฉันปฏิเสธไปแล้วรอบสอง
คืออย่างที่กิ๊กบอกคือตอนแรกเนี่ยกลัวที่จะเป็นภาระให้กับกองถ่ายแต่แอนเขาบอกเขาจัดการตรงนี้ให้ได้นะกิ๊กไม่เป็นไรเขาจัดการตรงนี้ได้อีก คือพอตอนหลังๆมันเริ่มความเกรงใจละแต่นึกออกว่าความเกรงใจเริ่มมา ถึงแม้ว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะความเกรงใจก็มีนะนึกออกป่ะก็รู้สึกเฮ้ยมันอยากได้เราจริงๆว่ะคือแบบมันไม่ได้จริง ๆ คือตอนแรกคุณแอนไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าพี่แอลอยากได้เรา แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่แอลมาผสมทบอีกทีนะได้แต่ตอนสามแล้ว เออ คือนึกออกป่ะถ้าคือมีพี่แอลมาตั้งแต่ถูกนี่คือเพิ่งมาเฉลยตอนหลังอย่างเงี้ย
แล้วใน part ของบทบาทอะครับพี่กิ๊กอ่านบทแล้วมันเป็นอย่างที่พี่แอลพูดไหมครับ
คือจริงๆเอาจริงๆนะทุกบททุกเรื่องที่กิ๊กเล่นเนี่ยกิ๊กจะไม่มีการดีไซน์ก่อน คือกิ๊กจะคิดว่ากิ๊กจะอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดปุ๊บกิ๊กก็จะมาถามผู้กำกับว่าผู้กำกับต้องการแบบไหน ถ้าเกิดว่าเขาต้องการแบบนี้แล้วกิ๊กเล่นแบบนี้เนี่ยพี่แอลเขาจะคอยบอกกิ๊กตลอดว่าเฮ้ยกิ๊กมากไปมากไปลดลงหน่อยอันนี้อันนี้น้อยไปเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงกิ๊กว่าหลักสำคัญของการแสดงละครของกิ๊กนะผู้กำกับจะต้องเป็นคน lead แล้วก็เราก็จะดีไซน์ของเราในตอนหลังที่ให้ผู้กำกับพอใจที่สุดแบบนี้ค่ะแล้วพอตอนหลังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเคมีแต่ละคนก็เข้าไม่เหมือนกันพอเวลาเข้ากับคนนี้ก็เป็นลักษณะนี้พอเข้าอีกคนนึงก็เป็นลักษณะนึงกิ๊กว่าตัวละครทุกตัวมันจะต้องอาศัยความจริงใจในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่า เห็นว่าอีกเหตุผลที่รักเพราะลูกด้วยเหรอคะ
อือฮึ ใช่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 
ไม่รู้
ลูกไล่ทาชาใช่ลูกเหรอใช่เออใช่ใช่คือมีคำหนึ่งของลูกที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยแม่ไปเล่นเถอะเพราะว่าเออแม่ไปเล่นเถอะเพราะตอนนี้ลูกโตกันหมดแล้วโอ๊ยซึ่งตอนนั้นคือแบบจะร้องไห้เลยอะแบบแม่ไปทำสิ่งที่แม่รักเถอะอย่างเงี้ยโอ๊ย เอ็นดูนางมากจริงๆแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบลูกพูดขนาดนี้แล้วคือเขารู้ว่าละครคือเราไงแล้วเราก็รู้สึกว่าละครเนี่ยมันคือสิ่งที่เราชอบเรารักจริงๆคือเราเกิดจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอยิ่งพูดลูกพูดมาคุณแอนมาไซโคนู่นนี่นั่นนะมันคือเข้ากันได้เลยอ่ะ
ลูกบอกว่าจะเก็บโปรไฟล์เลยนะคะ
เออ ฮะ โปรไฟล์เข้าจุฬา
เขาบอกเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่า
ใช่ ไม่คือตอนนั้นน่ะคุณแอนเขาก็เขาก็เขาก็รู้จักลูกเราคือเขาเห็นลูกเราแต่เล็กๆพอหลังจากลูกเราเริ่มโตเนี่ยเขาก็ไปทำเป็นผู้จัดเขาก็ไม่ค่อยได้เจอพอเจออีกทีหนึ่งอะทาชาก็โตเป็นสาวแล้วแล้วทาชาเนี่ยเขาก็เรียนเต้นคุณแอนเขาก็แบบเหมือนกับเปิดโอกาสให้หลานนะเออกิ๊กเอาเอาเอาหลานมาเต้นดูไหมเห็นหลานแกชอบเต้นนี่หว่าอะไรเงี้ยบอกได้ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วคุณแอนก็แบบเหมือนกับให้โอกาสเขาซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำ port อยู่คุณแอนก็ถือว่าเป็นการให้โอกาส
ได้พอร์ตไป
ได้ได้ port ไปเซ็นด้วยนะ ไม่ใช่ คือจริงๆแล้วพอมี port แล้วเนี่ย
โหดมาก
พอเรามี port แล้วเนี่ยเราต้องเซ็นด้วยนะคะเออต้องมีการเซ็นด้วยเดี๋ยวพอตอนหลังก็จะมี list ให้คุณแอนเขาเซ็นด้วย
เพื่อที่จะเข้าเรียน
แต่ต้องงอต้องงอถึงห้ารอบเหมือนกันนะเออ
โอ้ โห ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดตั้งแต่รอบสามีพี่แอลก็จบแล้วเออเขาไม่ได้พูดมาอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เพื่อลูกเขาก็น่ารักอะคิดถึงหลานเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเต็มที่อะคือแม้ว่าเป็นการการออกแค่นิดเดียวแต่กิ๊กว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีของลูกกิ๊กเนาะให้เขารู้จักว่าการทำงานในวงการมันเป็นแบบนี้นะเราต้องเริ่มไต่เต้าแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่จำเป็นว่ามาถึงต้องเป็นแบบสบายเลยอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ถึงความลำบาก
ทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง
โอ้โห ไม่ใช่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 เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
ยังไงอ่ะ ยังไงแม่
ไม่เป็น character เป็น character เราเป็น character เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ ใจเย็นๆคืออย่างนี้
โห
ใจไม่ดีแล้วใจไม่ดีแล้ว
ไม่ใช่ใจใจดี
หิวเลย
วงแตกอะ
ใจเย็นใจเย็น
วงแตกจริง
จะบอกว่า เขาเป็นพลังให้แม่มากคือหมายความว่าเราก็มีพลังในตัวซึ่งอาจจะแบบอ่อนล้าแล้วสมมติ <laughs> ซึ่งเอาจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราห่างมาสิบสี่ปีการที่เราจะมีพลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องได้รับพลังจากเด็กๆมาด้วยรับพลังจากคุณแอนพี่แอลโหพี่แอลมาร้อยนี่เราก็ต้องแบบโอ้โหต้องตามแล้วต่อมาเท่านี้เราก็ต้องพยายามที่จะรับส่งกันให้ดีจะบอกว่าเด็กรุ่นใหม่กิ๊กเพิ่งทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าอย่างไซโศกเนี่ยก็จะมีเออแต่ดาราอาวุโสหรือไม่ก็รุ่นเดียวกัน พอพอมาเจอเด็กรุ่นใหม่อ่ะเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เก่งนะ แล้วก็การบ้านครบเราไม่เราเคยได้ยินแต่ว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยมีสัมมาคารวะนู่นนี่ไม่ใช่เลย คือเด็กรุ่นใหม่ที่เราเจอเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีสัมมาคารวะทำการบ้านดี มันเลยผลักดันให้พี่กิ๊กเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านให้ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะทำให้แบบให้สมกับที่เขาแบบตื้อเราห้ารอบอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือเรารู้สึกว่าเราอยากทำเต็มที่แต่เราไม่ได้หวังว่าอุ้ยละครเรื่องนี้ต้องดังนะฉันคาดหวังว่าละครเรื่องนี้ต้องไม่เราขอทำเต็มที่แล้วก็ให้เขาดูเองดีกว่าว่าเขาชอบหรือเปล่า
แต่ดังก็ดีนะคะ
อันนั้นเป็นผลพลอยได้ อันนั้นเป็นผลพลอยได้ใช่ไหมแต่ว่าเราเราขอว่าเราทำเต็มที่พอ
ลูกชายหล่อมากเลยสองคน
ขอบคุณนะคะ
นี่เดี๋ยวฝากน้องทาชาออกตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
ใช่
ในที่เป็นซีนเต้นที่โรงแรมมาฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ใช่อย่าลืมดูนี่เดี๋ยวให้มีนเล่ามีนเล่าเอามีนอยู่ไหน
อยู่นี่แม่
ไม่ใช่ก็คือว่าหน้าตามันคล้ายๆกันหมด มีนเล่าสิว่าทาชาเล่าให้คุณแอนฟังสิว่าวันแรกทาชาไปไหนมา แล้วที่มาซ้อมกับมีนอ่ะ
วันแรกเนี่ยน้องเขาอยู่ไปเล่นสกีอยู่ที่ฮอกไกโด
ถูก
เขาบินกลับมาเพื่อจะมาซ้อมลีลาดกับผม
เห็นไหมคิดดูลงเครื่องมาปุ๊บลงเครื่องมาปุ๊บยังไง
เจ็บปวดน่องปวดน่อง
ปวดน่อง
ปวดน่องก็ต้องมา
ถูก
ครับ มาถึงก็ซ้อมเต็มที่มาก เต็มที่กว่าผมอีก
ใช่ เห็นไหม
สรุปก็คือต้องเซ็นแล้วต้องเซ็นแล้ว
ฝากฝากฝากถึงอาจารย์จุฬา
อาจารย์จุฬาเซ็นพอร์ต
เอาลูกเอาลูกชายขึ้นมาก่อนลูกชายสองคน
ลูกชายสองคนลูกชายมาลูกชายลูกชายมา
ครับผม
เป็นไงบ้างภาพถ้าพูดถึงพี่กิ๊กโซจะมีภาพจำของเราคืออะไร
มีม
ผ่านมา
มีม
ทันไหมก่อนมีน
เออทัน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 ละครพี่กิ๊กไหม
ทันผมทัน
ภาพจำพี่กิ๊กคืออะไรของสำหรับต่อ
แต่ห้ามถามชื่อเรื่องนะผมจำไม่ได้
ระโดกระโดก
ต่อ
ภาพจำพี่กิ๊กอ่ะ
ภาพจำ
จำพี่กิ๊กในความทรงจำของเรา
feel แบบอารมณ์รุนแรง
ว้าว
อันนี้ถ้า pop up แบบไม่ได้เตรียม
เออเออ
อารมณ์รุนแรง
เออ
ฉุนเฉียวประมาณนึงต้องมีความแบบเสียดแทง
อ่า
ครับ
แล้วพอมาเจอตัวจริงเป็นอย่างนั้นเลยไหม
ผมว่าไปกว่านั้น
ไปไหนไปไหนก่อน
เสียบเลย
มัน
มากกว่านั้นเหรอ
มันเหมือนกับว่ามันมันพลิกไปเลย เหมือนอารมณ์ที่แบบคล้าย ๆ กับที่พี่กิ๊กพูดเมื่อกี้เรื่องเด็กรุ่นใหม่แหละครับ ตอนแรกเหมือนผมอ่ะก็เกรงประมาณหนึ่งแรกๆอะผมเกรงกับพี่
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ใช่ แต่ว่าเราก็ใจดีสู้เสือไปเรื่อยๆ ให้มันแบบเซาะเซาะเข้าไปเรื่อยๆ สรุปก็เก๊กแตกกันทั้งคู่
ครับของผมก็ตอนเจอพี่กิ๊กครั้งแรกอ่ะเราเรารู้สึกว่าเราเคยเห็นงานพี่กิ๊กเนาะเราก็รู้สึกว่าวิธีการแสดงเราอะต่างกันมากที่ครั้งแรกๆผมเคยคุยกับแม่ว่าอุ้ยแม่แบบเมื่อก่อนการทำงานเป็นยังไงเดี๋ยวนี้การทำงานเป็นยังไงเงี้ยเรารู้สึกว่าวิธีการทำงานของเราค่อนข้างต่างกันเยอะครับ แต่ว่าพอมาแบบมาจอยกันได้มาเจอ part ที่มันแบบตรงกันเงี้ยมันก็สนุกมากเลยครับเป็นการทำงานที่สนุกมากแล้วแม่ก็แบบใช้กล้ามเนื้อแบบ แบบแบบเป็นคนที่แบบใช้กล้ามเนื้อเก่งมากๆเก่งมากๆจนเราแบบเราแบบมันแบบเวลาเล่นกันทะเลาะกันเถียงกันเราแบบอยากจะสังเกตอยากจะมอง อยากจะแบบรับในทุกๆ reaction ของแม่เลย
กลัวตาเขาไหมเวลาเขาพูดแล้วตา
คือคือตอนเราดูอะเรารู้สึกว่าแม่แบบตาแบบอย่างนี้เลยใช่ป่ะแต่จริงๆในตาลึกๆของแม่อะเขามีแบบหลากหลายอารมณ์อยู่ในนั้น
นี่ ใช้ได้ใช้ได้
ใช่อยู่เป็น
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
อ่ะอย่างยาย่าเป็นไงบ้างเพราะพี่แอลบอกว่าให้พี่กิ๊กมาเป็นครูในเหมือนครูการแสดงให้ดูด้วยว่าเป็นไงพอเราได้เห็นพี่กิ๊กแสดงรู้สึกยังไง
พี่กิ๊กมันเป็นผู้หญิงที่มวลพลังเยอะมากเลยค่ะอือฮึก็คือแบบแบบแบบถึงแม้ว่าย่าไม่ได้อยู่ในฉากอะค่ะ ตอนที่อยู่ในห้องพักก็รู้เลยว่าพี่กิ๊กกับ เด็กรู้สึกได้รู้สึกได้ แล้วก็จริง ๆ เป็นการเข้ากันที่สนุกมากๆ เราอาจจะไม่ได้แบบแบบตบตีกันขนาดนั้น แต่ว่าเราเราใช้เหมือนแบบการอยู่นิ่งให้ที่สุดแต่แบบ ให้เยอะ แล้วมันมากแบบอยากจะอยากจะเล่นหนังสั้นกับพี่กิ๊กที่ทั้งเรื่องเราไม่ทำอะไรกันนอกจากนั่งโต๊ะแล้วก็มองกันแบบแบบแบบมันมันมันเติมเต็มอะไรสักอย่างในในในความต้องการในการเป็นนักแสดงมาก ๆ ค่ะ ที่เล่นกับคนที่ส่งมาแบบ like like off อย่างเงี้ยค่ะสนุกมาก
ขอบคุณนะเด็ก
เรื่องนี้พี่ย่าแบบร้อยชุดจริงไหมคะ
ๆ ใช่ค่ะร้อยน่าจะร้อยกว่าค่ะอือฮึก็ก็ถ้านับแล้วว่าเรา on air สิบเก้า วันใช่ไหมคะ ก็ก็น่าจะวันละสิบชุด
โดยเฉลี่ย
หนูหนูคูณเลขถูกไหมเนี่ย something like that ค่ะ ใช่ค่ะเยอะเยอะ
เป็นชุดที่ทำใหม่หมดเพื่อละครเรื่องนี้
อืมบางบางอันเราตัดใหม่ใช่ไหมพี่แอน
ใช่ค่ะ
บางบางอันเราตัดใหม่ แต่ว่าเหมือนแบบทีมเสื้อผ้าหน้าผมเขาทำการบ้านกันเยอะค่ะ เขาก็จะเหมือนแบบแบบพี่เบิร์ดเขาจะมีตำราของเขาอะค่ะ มีหนังสือแบบตั้ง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 ก็พี่เก๋ก็จะเป็นคนที่แบบไปหาไปแบบไปหาทุกที่ในประเทศไทยหาเสื้อผ้าวินเทจเหมือนชุดที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นวินเทจค่ะอือฮึให้มันตรงยุค แล้วก็ค่อยมาแบบมาเย็บเนาให้เข้ากับตัวทีหลัง
เห็นว่าพี่ย่าแบบชอบมากเรื่องนี้แบบชุดตรงตามที่เราชอบ
ก็ก็รู้สึกว่าในชีวิตประจำวันทุกวันนี้คนควรจะกลับมาแต่งตัวแบบนี้กันนะคะ
น่ารักมาก
เพราะว่ามันมันมัน complement the the woman figure ได้ดีค่ะอือหือมันมันมันสามารถทำให้เราแบบเปล่งประกายความเป็นแบบจริตผู้หญิงได้เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ like you know แบบทุกอย่างมันแบบมันช่วยไปหมดเลยอะอือหือ
ปีปีเตอร์แพน
อ่ะปีเตอร์แพน
อ๋อปีเตอร์แพนปีเตอร์แพน character ที่แบบว่าดูแบบแตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมา
ครับครับผมก็เอ่อต้องเล่าก่อนว่ากว่าจะมาเป็นประสิทธิ์ได้ในทุกวันนี้หรือว่าที่ทุกคนเห็นนะฮะก็จริงๆ เกือบจะไม่ได้เล่นแล้วฮะตัวละครตัวนี้ จริงๆอ่ะผมรู้จักกับพี่แอนตั้งแต่ช่วงโควิด ช่วงที่เรามีแบบพูดคุยกันผ่านซูมเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนมีมี online class แล้วก็เหมือนแบบพี่พี่อ่าพี่พี่ทางช่องสามก็บอกเอ้ยพี่แอนแบบว่าเห็นเรานะมีความสนใจนะผมก็รอตั้งแต่ช่วงโควิดตอนนั้นเอ๊ะเมื่อไหร่นะโปรเจกต์ไหนนะโปรเจกต์นี้เปิดใหม่เหรอเอออ่ะยังไม่มายังไม่มาจนถึงวันที่ได้รับรู้ว่าเออมีหนึ่งในร้อยนะฮะแล้วก็ได้รับบทบทหนึ่งมา แต่ด้วยระยะเวลาด้วยงานที่ตอนนั้นผมอาจจะเกี่ยวเนื่องอยู่ก็เลยเหมือนพี่แอนพี่แอลก็เลยบอกแนะนำว่าโอเคงั้นเอาเป็นตัวนี้แทนไหมที่แบบว่าเป็นรับเชิญ แต่พอผมได้อ่านบทของประสิทธิ์แล้วอ่ะผมก็บอกเลยว่าโอ้พี่แอนพี่แอลครับผมขอเล่นบทนี้นะครับอ่าผมขอพี่ๆทางช่องอะไรอย่างเงี้ยฮะจนสุดท้ายก็ได้ไปลอง cast แล้วก็ได้รับบทนี้มาก็ขอบคุณพี่แอนพี่แอลนะครับมากๆเลยนะที่ให้โอกาส ผมได้เล่นตัวละครตัวนี้ แล้วก็จริง ๆ ตัวละครประสิทธิ์อ่ะเป็นบทที่มีความหมายกับผมมาก ๆ ผมเคยจะได้รับบทอย่างนี้มาแล้ว แต่ว่าก็ได้ก็พลาดไปเนาะจนได้มารับเล่นในครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามัน fulfill หน้าที่ในการเป็นนักแสดงอะไรสักอย่างหนึ่ง fulfill อ่าหน้าที่ในการที่จะแบบสื่ออ่า message อะไรสักอย่างหนึ่งให้ให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นถึงความเป็นตัวประสิทธิ์เห็นความเป็น character ที่เขามีความพิเศษ อาจจะมีความติดขัดบ้างในหลาย ๆ เรื่องในด้านทางสังคมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริง ๆ เขาเป็นคนที่มองโลกในในแง่ที่ดีมาก ๆ เห็นเห็นอ่าเรียกว่าเขาเห็นความจริงเขาเห็นความดีในผู้คนอยู่เสมอ แล้วพอได้มาร่วมงานกับพี่ ๆ ทุกคนอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนพี่ ๆ ทุกคนช่วยกันแบบต่อมีตัวต่อที่จะแบบสร้างตัวละครประสิทธิ์ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดจนมันเป็นประสิทธิ์ในทุกวันนี้นะฮะแล้วก็กว่าจะเฟ้นหาเจอนะฮะก็ work กับพี่แอลนานมาก ๆคือ
ห้องดำเหรอ ห้องดำเหรอ
<laughs> เหมือนเหมือนห้องปกครองนะฮะ
ห้องดำในตำนานเหรอ
หลังจากวันแรก ๆ วันแรก ๆ ที่เราได้มาเล่นเป็นประสิทธิ์นะฮะคือเราก็ทำการบ้านมาประมาณหนึ่งดูหนังมาเยอะมากๆ พูดคุยกับพี่แอนพี่แอลเยอะมาก วันแรกมาเราก็ค่อนข้างมั่นใจในระดับหนึ่งเลยพูดอย่างนี้เลยละกันฮะแต่พอเล่นเสร็จปุ๊บอ่าแพนแพนเสร็จแล้วมาหาพี่ที่หน้ามอหน่อยนะ ขนลุกเลย ผมว่าอะไรนะอะไรนะ แล้วก็เกิดเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นประมาณ สองสาม ครั้ง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่เหมือนการที่เราปรับจูนเข้าหากัน แล้วก็อย่างที่พี่แอนพี่แอลก็บอกอ่าอย่างที่พี่กิ๊กบอกครับว่า ทุกคนเราเรามีการตีความมา อาจจะคล้ายๆกันไม่เหมือนกัน แต่ว่าในแต่ละซีนเนี่ย พี่แอนพี่แอลก็จะคอยบอกว่าเอ้ยประมาณประมาณนี้โอเคแล้วนะ เพื่อในซีนต่อๆไปหรือซีนก่อนหน้าเนี้ยมันจะได้เข้ากันได้ แล้วมันก็จะได้เข้ากับเพื่อนๆไปด้วย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เข้าซีนอ่ะไม่มีใครทิ้งใครเลยอ่ะผมรู้สึกว่าทุกคนอ่ะอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา แล้วยิ่งทำให้ซีนที่มันแบบสนุกสนานอยู่แล้วอ่ะมันไปมากกว่าบทอีก ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆฮะที่แบบโอ้โห ทำการบ้านกับทุกตัวละคร
ให้แพนขยายหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้รับบทเป็นแบบเหมือนเด็กพิเศษ
ครับ
มันก็ต้องมีการแสดงออกที่แตกต่างจากปกติ
ครับผม
ด้วย
ก็ <laughs> ขอขออนุญาตแล้วกันนะครับคือตัวประสิทธิ์เขา เป็นตัวละครพิเศษนะฮะมีมีอ่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดพูดถึงสเปกตรัมเนาะก็จะเป็นอ่าเด็กแนวอ่าที่มีอาการออทิสติกนะฮะเขาก็จะมี ปัญหาในการเข้าสังคมละกันอาจจะมีไม่ค่อยมองมองตาไม่ค่อยมองไม่ค่อยมองผู้คนเวลาพูดคุยอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าอ่าจริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถรับรู้ได้ทุกอย่าง เขาเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่บริสุทธิ์มากๆซึ่ง ผมเชื่อว่าอ่าหลังจากที่ละครเรื่องนี้ได้ออกไปแล้วอ่ะไม่มากก็น้อยอ่ะผมอยากให้ ตัวละครประสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวแทน ในการที่จะเล่าเรื่องความพิเศษของคนคนนี้ ซึ่งผมเห็นว่าในในในโลกความเป็นจริงอ่ะมีจริงๆมีคนที่มีอาการอย่างเงี้ยเยอะมากๆอย่างน้อยเราอยากให้คนแบบว่าเห็นถึงความน่ารักของเขาแล้วก็เข้าใจเขาปรับทัศนทัศนคติแล้วก็ลองเปิดใจให้กับผู้คนแนวนี้มากขึ้นซึ่งผมคิดว่าเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วอ่ะโลกของเราสังคมของเราจะยิ่งน่าอยู่ขึ้นไปอีกครับ ใช่
ชอบประสิทธิ์ประสิทธิ์น่ารัก
ขอบคุณมากครับ
คือตอนที่เขามา cast อะค่ะเขาใช้เวลา cast ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่าย คือแบบเล่นเยอะมากอะไรเงี้ยโจทย์อะไรเงี้ยค่ะก็พอเขาเล่นเสร็จอะเรามองตากับพี่แอลแล้วว่าเราเลือกเขาแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วก็ไลน์กลับมาหาผู้ช่วยแอนหรือ พี่ช่องสามบอกว่าผมไม่รู้ว่าพวกพี่คิดอะไรนะ แต่ถ้ามันมันมีพื้นที่ตรงนั้นให้ผมผมขอ ให้โอกาสนี้ผมได้ไหมเขาคือเขาอยากเล่นมากอ่ะคือเราเราเราเออเราแบบดีใจมากที่แบบบทเรามันมันมันดึงดูดเขาหรือมีคุณค่าในมุมมองเขาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เราเลือกถูกคนอย่างน้อยใจเขามาหาเราแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขอบคุณเขาเช่นกันค่ะ
มี พี่ๆมีคำถามไหมคะ
ฝากเลยค่ะ จะได้เห็นอะไรอีก
อี พี สองและ อี พี สาม ที่เราจะได้เจอกันในค่ำคืนนี้และพรุ่งนี้ค่ะ
ได้เจอหลิงหลิงแน่
จะได้เจอหลิงหลิงแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
สถานการณ์สถานการณ์มันจะเป็นแบบไหนยังไงตอนนี้เราเห็นแล้วว่าอนงตกหลุมรักคุณพระแล้ว
เรียกว่า เริ่มสนใจ
อนง เริ่มมองแล้วกันค่ะ
ชายตามอง
ใช่ค่ะว่าแบบเอ๊ะ
น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าใน อี พี ที่จะมาถึงจะมีการแนะนำตัวละครมาใหม่ เยอะมากๆแล้วตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆพอสมควรก็คือตัวจันทรค่ะ
ใช่
ค่ะก็คืออย่างที่หลิงหลิงบอกค่ะจะมาสร้างสีสัน
สีสันให้กับ
จะเป็นตัว secret จริงๆค่ะเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยค่ะว่าสุดท้ายแล้ว ในผู้ชายสองคนนี้ใครจะเป็นคนโดนดึงดูดเข้าไปในออร่าของเขา
หรือจะหรือจะทั้งคู่
หรือจะทั้งคู่ แต่ก็มีมีมีผู้ชายเข้ามาอีกเต็มเลย
มีผู้ชายที่บรรดาพี่ๆจัดสรรมาให้อนงอีกเยอะ
ที่จะเข้ามาอยู่ในแวดวง พวกเราเรื่อยๆค่ะ
ครับผมใช่
อ่ะงั้นให้หลิงหลิงฝากตัวละคร
หลิงหลิง
ลิงลิงอ่ะ
จันทร
แต่เมื่อกี้หลิงฝากแล้วนะ
อีกนิดนึงต้องต้องแถมอีกนิดนึง
ฝากอีกฝากอีกต้องดูนะอะไรอย่างนี้
แชร์นิดนึงแชร์นิดนึง
อ๋อ ก็ค่ะฝากหนึ่งในร้อยด้วยนะคะ คือหลิงรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวของความรัก นะคะ แล้วรู้สึกว่าเคมีสองคนนี้ก็ดีมากคือเป็นเป็นคู่ที่หาดูได้ยากมาก ใช่ที่พี่ต่อเข้ามาร่วมงานกันแล้วก็แล้วก็คืนนี้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ได้
ค่ะก็คืนนี้เป็นหนึ่งในร้อย อี พี สองนะคะ ทางช่องสามค่ะ เอ่อคืนนี้จันทรจะออกมาสร้างความสีสันให้กับเรื่องราวมากขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องราวก็จะเข้มข้นขึ้นทุก อี พี นะคะ ฝากติดตามทางช่องสามทุกวันพุธพฤหัส
ฝากติดแฮชแท็กด้วย
เวลาเวลาเวลา
สอง
ที่สอง
เวลา
เวลาสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะ แล้วก็ฝากติดแฮชแท็กหนึ่งในร้อยอะไร อี พี
อี พี สอง
อี พี สองนะช่วยกันเทรนด้วยนะคะ
ให้ติดเทรนด์ทวิตติดเทรนด์ X อันดับหนึ่ง
ให้ช่วยกัน ติดเทรน
เอาใหม่เอาใหม่
ช่วยพี่แอนด้วยช่วยพี่แอนด้วย
ช่วยพี่ ช่วยพี่แอน
ช่วยพี่แอน
ช่วยกันช่วยช่วยกันติดแฮชแท็กให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ผู้จัดร่วมกับนักแสดงหนึ่งในร้อยด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดเทรนด์ X กันด้วยนะคะแฮชแท็กหนึ่งในร้อย อี พี สองค่ะ แล้วก็จะติดนักแสดงด้วยหรือยังไงก็ตามสะดวกเลยนะคะ อี พี สอง เปิดตัวจันทรแล้ว แล้วก็จะได้เห็นลีลาการแสดงความสนใจที่มีต่อคุณพระของอนงและบรรดาผู้ชายที่พี่ๆจัดหามาให้อนงอีกคนแล้วคนเล่า
วันนี้มีตีเทนนิส
เออฉากตีเทนนิส
อู้กางเกงทุกคนน่ารักมาก
กางเกงสีขาวด้วยใช่ไหมคะ
สีขาวด้วย
สีขาวด้วย
ขาสั้นด้วย
ขาสั้น
มันน่ารักนะมันน่ารัก
อยากเห็น
แล้วก็ต้องแข่ง แล้วก็ต้องแข่งการถ่ายทำแข่งกับฝนด้วยใช่ไหมคะเป็นอีกซีนหนึ่งที่หลายคนประทับใจฝนจะตกวันนั้น
เออ
โอเคเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่แอนค่ะ